สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเข้าไปดูไข่ไก่กันนะครับ ไปเก็บไข่ไก่นะครับผม วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แดดก็ แรงหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงกรงไก่แล้วนะครับผม นี่นะครับ ไก่ค่อนข้างก็นี่ครับ สาวๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ นี่ครับ เห็นแล้วครับ โอ้ เยอะมากเลยครับทุกคน นี่นะครับ โอ้ นี่ครับ ไก่ทั้งหมด ห้าสิบหก ตัวนะครับ นี่นะครับ ไข่ครับ ผลงานครับ โอ้โห นี่ซึ่งเยอะเลยนะครับผม มีทั้งเนี่ยวางอยู่ตรงนี้ลูกหนึ่งครับบนทุกคนนี่ครับ ขอเก็บก่อนนะ โอเค ดูสิ มีอีกไหม โอ้ นี่ครับ อยู่ตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ไม่มีแล้ว หมดแล้ว บางทีก็จะอยู่ในเก็บนี้ด้วยนะครับ ไม่มี โอเค วันนี้ไม่มี นี่นะครับผม ทั้งหมดผมรับไก่มาสองอาทิตย์นะครับ สองอาทิตย์มันก็ขายให้ผมนะครับ ครึ่งเดือน ผมหมดอาหารไปห้ากระสอบนะครับ มันก็เลยออกผลงานให้ผมประมาณนี้นะครับ วันแรกจะได้อยู่สิบฟองนะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เดี๋ยวอันนี้จะได้กี่ฟอง เดี๋ยวเราไปนับกันนะครับผม เออ ตอนนี้เราก็นับแล้วนะครับ อ่า ใส่นี่เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด วันนี้ทั้งหมดได้อยู่ สิบเจ็ด ฟองนะครับผมทุกคน โอเค เดี๋ยวตอนเย็นประมาณสัก สี่โมงเย็นเราจะเก็บอีกรอบนึงนะครับทุกคน สวัสดีครับ อ่า อันนี้ก็มาอีกวันนึงนะครับผม วันต่อมานะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เยอะหรือเปล่านะครับ ดูทุกคน อ่า ไหนดูสิ โอ้ นี่นะครับ โอ้ นี่ก็มีนะครับ ขอเอาก่อนนะ เอาสองฟอง เป็นสี่ฟองแล้วนะครับ เดี๋ยวดูทางอื่นก่อนมีหรือเปล่า โอเค นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงตอน สี่โมงเย็นนะครับผม วันหนึ่งเราจะได้เก็บสองรอบนะครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้อีกฟองนึงนะครับ โอเค เมื่อกี้มองไม่เห็น นี่นะครับ ตอนเย็น จะได้น้อยกว่าตอนเช้านะครับ ตอนเช้าจะออกเยอะกว่านะครับ อันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดฟองนะครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ นับผิด อันนี้ทั้งหมดได้อยู่ สิบเอ็ดฟองนะครับ ตอนเช้าได้สิบเจ็ดฟองนะครับผม ได้น้อยกว่าตอน ตอนเช้าหน่อยนะครับ นี่นะครับ ไก่ก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่รับมาก็ มีป่วยบ้าง แต่ว่าเราต้อง ใส่ใจดูแลเขานะครับ ว่าตัวไหนเวลาเราให้อาหารตัวไหนไม่ ไม่กินอาหารเราก็จับแยกแล้วก็มา ป้อนยานะครับ สวัสดีครับ